โอเคครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้มีโอกาสดีนะครับได้มาพบ
ครับ
อาจารย์ครับผม
อ่า
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ
ครับยินดีครับยินดี
ครับผม
ครับ
ก็อยากจะรู้เรื่องราวของธรรมะนะครับธรรมะคือธรรมชาติเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับผม อยากจะทราบว่า เป็น
ธรรมะ
ธรรมะ
ธรรมะมันเกี่ยวอะไรกับธรรมชาติ
ก็นั่นนะครับอยากทราบว่า
ใช่ไหมแล้วก็ธรรมชาติเกี่ยวอะไรกับธรรมะ
ครับผมก็อยากรู้
ครับ
จากอาจารย์นี้ครับเพราะ
จริงๆแล้วร่างกายเรา ก็คือธรรมชาติ
ครับ
เพราะอะไรเพราะร่างกายเราประกอบด้วยธาตุ สี่
ครับผม
มีธาตุดินน้ำลมไฟใช่ไหมธาตุสี่แล้วก็มีอากาศวิญญาณธาตุ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มี มีดินน้ำลมไฟเนี่ยเราก็ไม่หล่อหลอมเป็นกายสังขารของเราขึ้นมาแต่มนุษย์เนี่ยเป็น
ครับ
สัตว์ ที่ประเสริฐ สัตว์ที่สามารถที่จะเจริญทางปัญญาได้
ครับผม
แต่ธรรมะคือธรรมะคือธรรมชาติคือร่างกายเราคือ ธรรมชาตินั่นเองเหมือนต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับ
ครับผม
เขาเรียกว่าถ้าเป็น ภาษาทาง
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.ทรงกฎมโนจินดามากนะครับ FC ทุกท่านรอฟัง เรื่องราวต่อไปอีกนะครับผมขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ